สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้ในช่วงครูโน๊ตพาเฮ็ดพาทำนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่อบสมุนไพรครับมื้อนี้ก่อนอื่นนะครับมาขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของนกกรเลยนะครับเนาะ รองเท้านักเรียนตาล็อกทีนนะครับเห็นเห็นแล้วปิ๊งซื้อปั๊บใส่ปุ๊บขาดปั๊บนะครับเลยต้องซื้อคู่ใหม่นะครับโอ้ยอีหยังเนาะบัดนี้เนาะรองเท้านักเรียนตาล็อกตีนโอ้ล็อกทีนพี่น้องโอ้ล็อกตีนว่าซั่นว่าเห็นแล้วปิ๊งซื้อปั๊บใส่แล้วใส่แป๊บขาดปุ๊บนะครับเลยต้องซื้อคู่ใหม่ ใกล้เปิดเทอมพอดีพี่น้องเพื่อซื้อให้ลูกให้หลานลองไปใส่บริการเบิ่งนะครับเนาะอีกอันนึงนะครับอันช่วงนี้กำลังดังเด้อครับเด้อภาพยนตร์เกาหลี Boy and Girl นะครับลิขิตรักนายไฮโซเย็นชาหน้าเลิฟสะดุดรักยายเซอร์ซ่าสวยสั่งได้ ปิ๊งมุ้งมิ้งในสายลมประสันเอาลองไปเบิ่งพี่น้องโอ้ ผู้สนับสนุนแต่ละคนนี่มาไก่อบสมุนไพรนะครับอุปกรณ์กะกะง่ายๆบ้านๆเฮาหาง่ายๆครับบ่ได้หายากอีหยังนะครับเนาะอันดับแรกเลยนะครับไก่นะครับเลือกไก่หนึ่งตัวนะครับนี่ ไก่ตัวหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับอย่างอันนี้ตัวนี้นี่ซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องไก่นะครับแล้วก็พริกหั่นซอยนะครับนี่ครับพริกพริกหั่นซอยนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้ ตะไคร้อ่านดเอามา สี่ต้นเลยนะครับเฮาเสียมาทุบแม่ครับพี่น้องตะไคร้เนาะบัดทีนี้มาใบมะกรูดนี่นะครับเด้อใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแล้วก็เกลือนะครับนี่เกลือเกลือทิพย์นะครับเป็นเกลือไอโอดีนนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับพี่น้องซีอิ๊วขาวนดใส่ตาเด็กสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยครับพี่น้องน้ำมันหอยนี่ก็ น่าจะเป็น ซอสหอยหรือเปล่าพี่น้องน้ำมันหอย บ่แน่นี่แหละครับ นี่แหละครับซอสหอยนะครับนี่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัวนะครับเราใส่นะครับอีกอันหนึงก็ซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรสใส่แม็กกี้เด้อของนนนี่ใส่แม็กกี้นะครับซอสปรุงรสธรรมดา เลยนะครับเนาะอีกอันนึงก็คือมันสิมีนมสดนะครับที่เราเคยเห็นนะครับเป็นนมสดรสจืดนะครับแต่ว่าเราบ่ได้ไปซื้อลืมซื้อนะครับบ่อยากไปซื้อนะครับก็เลย มันก็ค่ำแล้วเนาะ ก็เลยบ่ใส่บ่ใส่ก็ได้ครับอันที่โนเสริมมาก็สิมีนี่ครับพี่น้อง ใบ อ่า กะเพรานะครับ ใบกะเพรานะครับเพรานะครับเนาะเพรา เบาไปนะครับเนาะกะเพราเด้อพี่น้องเด้อแต่มันเขียนคือเพรานี่แหละเนาะ นะครับไก่อบสมุนไพรนะครับเด้ออีกอันนึงที่ขาดบ่ได้ก่อนข้าวสันบ่เป็นเด้อบ่เป็นไก่อบสมุนไพรคือเตานะครับเตาอบนะครับ บ่จำเป็นต้องเป็นไมโครเวฟนะครับเป็นเตาอบธรรมดาก็ได้นะครับของโนก็บ่แม่นไมโครเวฟคือกันอ่ามานะครับมาหมักนะครับวิธีการหมักพี่น้อง อันขั้นตอนแรกมาเฮาก็สินำพริกนั่นข่าตะไคร้ตะกรูดแล้วก็เกลือนี่ฮะลงไปในตัวไก่พี่น้องนี่เห็นบ่ ลงไปในตัวหมายถึงว่าเข้าข้างในนี่นะครับเห็นบ่เขาล้างสะอาดแล้วเด้อนี่พี่น้องบ่มีหยังนะครับเพราะว่าเครื่องในก็อยู่ข้างนอกนี่ นะครับ นี่ มาเขาบอกว่า ข่าเนาะ ลงไปเลยครับเพื่อเพื่อที่ให้มันเป็นกลิ่นหอมไหมครับพี่น้องบ่ได้ตำบ่ได้หยังใส่กันเด้ครับ เขาเอาลงไปเลยนะครับ พริกนี่แล้วแต่เฮาเด้อครับเด้อเฮามักน้อยมักหลาย ใส่ลงไป นะครับ ใบมะกรูด นะครับ ใส่ลงไป สมุนไพรนะครับฟังคำว่าไก่อบสมุนไพรเดี๋ยวอันตะไคร้เนาะขออันทุบจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็น่าสิพออยู่ครับ ยัดลงไปทางเดียวกัน ครับนี่ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปใบกะเพรานี่ใส่ไปจั่งซี้เลยครับพี่น้อง ล้างเรียบร้อยนะครับ เห็นบ่ครับเฮาก็อยากคนแหน่เฮาก็คนก็ได้เด้อครับเด้อเห็นบ่โอ้ยกลิ่นหอมหอมเครื่องเทศหอมสมุนไพรครับพี่น้อง หอมแรงอีหลีครับ พี่น้องเพื่อที่ นี่ตับนี่เห็นบ่พี่น้อง ยัดลงไปเลยครับปิดพอดีเป็นการปิดไว้เลยเป็นการที่เฮา ปิดอันบ่ให้สมุนไพรมันออกมานะครับนี่นี่เห็นบ่ปิดแล้วส่วนส่วนไตนี่นะครับเฮาก็เอาไว้ข้างนอกนี่ก็ได้นะครับบ่เป็นหยัง นี่แหละครับเท่านี้นะครับแล้วก็ปรุงรสปรุงรสข้างนอกซื่อๆนะครับเนาะปรุงรสด้วยง่ายๆครับแล้วก็ ปรุงรสนี่ก็คือเฮาใส่ซีอิ๊วใส่อิหยังปรุงธรรมดาเหมือนเฮาหมักธรรมดานี่แหละครับ มา นี่นะครับเราก็ใส่ซอสตราแม็กกี้ลงไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่หลายก็บ่ดีนะครับแต่มันอาจสิเค็มเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มเพิ่มเอาก็ได้นะครับซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมเนี่ย แคลอรี่ศูนย์ ศูนย์กิโลแคลอรี่นะครับเพราะว่า ช่วงลดอยู่หอนกก็เฮ็ดประจำกินประจำ บ่อ้วนนะครับ พอครับพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะครับ ปกติมันก็สิใส่นมเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาก็บ่ใส่ก็ได้นะครับพี่น้องก็ใส่มันก็หมักไว้เท่านั้นล่ะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ ขออนุญาตใส่มือนะครับล้างมือเรียบร้อยเนาะ ว่าสิใส่ถุงมันหาถุงมือบ่เห็นครับพี่น้อง นอดหาถุงบ่เห็น มือสะอาดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ข้างในเลย
ทางในบ่ได้นั่น ทางในมีแต่สมุนไพรนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ ไตยัดเข้าไปอีกก็ได้พี่น้อง แล้วแต่นะครับแล้วแต่เฮา นี่ครับส่ำนี้ ก็ได้แล้วครับเฮาก็ถ้าเกิดว่ามันบ่นัวเฮาก็ เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับอันนี้ก็สิเฮ็ดอยู่เพราะว่าโนก็ย้านมันบ่นัวเพราะว่า บางคนก็กินเค็มบางคนก็คือโนนี่ล่ะกินเค็มแต่ว่าโนเฮ็ดบ่เค็มบัดทีนี้เพราะว่ายายก็กินเค็มบ่ได้นะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็หมักไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับเข้าไมโครเวฟเด้อครับเด้อประมาณอุณหภูมิก็สองร้อย องศานะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีประมาณนี้หมักก็สามสิบเข้าไมโครเวฟก็สามสิบนะครับอุณหภูมิสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ช่องครูโน๊ตลูกอีสานนะครับมื้อนี้ในรายการครูโน๊ตพาเฮ็ดพาทำเนาะก็รอเบิ่งคลิปหน้านะครับคลิปตอน เอาเข้าเตาอบนะครับเดี๋ยวโน๊ตสิถ่ายให้เบิ่ง นะครับ หรือว่าโอ้บ่ต้องถ่ายดอกเนาะพี่น้องเนาะก็เอาเตาอบนกก็บอกแล้วว่าอุณหภูมิที่สองร้อยองศานะครับมันก็สิเสียเวลาถ้าโน๊ตเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องสิสิเบื่อเนาะ นี่ล่ะครับสองร้อยองศายี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะครับหรือตั้งไว้หน่อยก็ดีครับพี่น้องเผื่อมันไหม้มามันก็สิยากเนาะเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆมันบ่สุกเฮาก็เพิ่มเพิ่มระดับก็ได้นะครับมันบ่ได้ยากเลยนะครับเนาะพี่น้องครับก็เอาไว้ส่ำนี้ละขอบคุณหลายๆรอเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ